การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุ ดังนั้นผู้สูงอายุที่เคยประสบอุบัติเหตุ หรือเคยได้รับการผ่าตัดมาก่อน จะสามารถออกกำลังเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ดูแลสุขภาพได้หรือไม่นั้น วันนี้ศาสตราจารย์ ดร.เจริญ กระบวนรัตน์ ผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์การกีฬามีคำตอบค่ะ
สำหรับคนที่เคยบาดเจ็บมาแล้วนะครับหรือเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วมีการภาวะกระดูกแตกกระดูกหักนะครับมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีความฝังใจแล้วก็เกิดความกลัว แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือตอนบำบัดรักษาและฟื้นฟูเนี่ยได้ปฏิบัติตามขั้นตอนและเงื่อนไขที่คุณหมอหรือนักกายภาพเขาแนะนำไหมถ้าปฏิบัติตัวถูกต้องเนี่ยแล้วกระดูกก็จะกลับมาแข็งแรงแต่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะระหว่างที่เราบาดเจ็บอยู่เนี่ยถ้าเราสูญเสียการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายไปเนี่ยความอ่อนแอมันจะเกิดตามมาด้วยนอกเหนือจากการบาดเจ็บผู้สูงอายุเนี่ยกระดูกหักและติดยากนะครับ เพราะมันเป็นวัยเสื่อมอย่างที่บอกนะสารต่างๆและธาตุต่างๆที่มันอยู่ในกระดูกเนี่ยน้อยลงแต่สิ่งที่เราจะทำให้การทำงานของร่างกายตรงนั้นเนี่ยดีขึ้นก็คือเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณโดยรอบปัญหาการบาดเจ็บหรือข้อต่อที่บาดเจ็บให้แข็งแรงขึ้นเพื่อใช้กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวรองรับน้ำหนักหรือแรงที่มากระทำกับกระดูกส่วนนั้น
ข้อต่อมีความสำคัญกับวัยสูงอายุเป็นอย่างมาก เพราะหากมีการสูญเสียความยืดหยุ่นของกระดูกอ่อนที่ผิวข้อต่อ ปริมาณน้ำในกระดูกอ่อนโดยรวมลดลง ทำให้เกิดการบาดเจ็บของข้อได้ง่าย นำไปสู่ภาวะข้อเสื่อม อาการข้อยึดติด ผู้สูงอายุอาจเลือกแนวทางที่เหมาะสมกับตนเอง ตัวอย่างเช่น เลือกออกกำลังกายแบบยืดหยุ่น Flexibility Exercise ซึ่งเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ช่วยให้ร่างกายคุณมีอิสระในการเคลื่อนไหวมากขึ้น โดยควรออกกำลังกายแบบยืดหยุ่นอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เป็นเวลาอย่างน้อย 20 นาทีต่อครั้ง ออกกำลังกายยืดหยุ่นกล้ามเนื้อท่าละ 4 เซต แต่ละท่าควรค้างไว้ 15-60 วินาที แล้วค่อยๆผ่อนคลายลง และอีกส่วนที่สำคัญนั่นก็คือกล้ามเนื้อ ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เมื่อแรงหดตัวของกล้ามเนื้อลดน้อยลง เนื่องมาจากปริมาณกล้ามเนื้อโดยรวมลดลง การที่ไม่เคลื่อนไหวร่างกายเป็นเวลานานๆ จะทำให้ผู้สูงอายุหกล้มได้ง่าย เพราะกล้ามเนื้อไม่สามารถหดตัวเพื่อปรับการทรงตัวได้ทัน
เพราะฉะนั้นบทบาทของกล้ามเนื้อเนี่ยนอกจากมันใช้เป็นตัวออกแรงการเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยหรือยึดโครงสร้างของร่างกายให้ทรงสภาพรูปทรงอยู่ได้แล้วเนี่ยบทบาทหนึ่งของกล้ามเนื้อคือทำหน้าที่เป็นเหมือน absorber คือเหมือนโชคอัพที่รับแรงกระแทกได้เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยมันจะรองรับแรงกระแทกหรือสิ่งที่มาปะทะกับร่างกายตรงนั้นได้มากขึ้นนะครับมันก็จะช่วยป้องกันปัญหาการบาดเจ็บได้มันจะเห็นว่านักกีฬาปะทะหรือกีฬาต่อสู้เนี่ยนักกีฬาต้องสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อไว้มากแล้วเวลาโดนปะทะหรือโดนกระแทกเนี่ยการบาดเจ็บมันจะเกิดขึ้นได้ยากและเกิดขึ้นได้น้อยอันนี้ก็หลักการเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างเสริมความแข็งแรงกล้ามเนื้อในส่วนที่เราเคยมีการบาดเจ็บหรือกระดูกเคยแตกหักเนี่ย ให้กล้ามเนื้อบริเวณเหล่านั้นแข็งแรงมันก็ช่วยป้องกัน นะครับ การบาดเจ็บตรงนั้นได้และทำให้เราสามารถใช้ร่างกายส่วนนั้นได้ไม่แตกต่างจากสภาวะที่เป็นปกติ